รีวิวร้านดังวันนี้เราอยู่ที่ร้านตำนักมวย ร้านส้มตำที่ดังที่สุดในอำเภอศรีขอรภูมิตอนนี้แล้วนะครับ ชื่อร้านตำนักมวยไม่ได้ตั้งกันเล่นๆนะครับ เพราะพี่เจ้าของร้านเป็นนักมวยจริงๆ เรด้าสิทธิ์ครูอิน ผันตัวมาเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านของตัวเองเสิร์ฟกันให้ควัก มาถึงแล้วก็เลือกเมนูได้เลย ในระหว่างที่รอ ก็มีผลไม้กับของหวาน ให้ทานฟรี ตักแค่พอกินนะครับ รับเมนูมาแล้วแม่ค้าก็จัดแจงตำให้เราอย่างไว น่ากินมากๆ แล้วก็ส่งต่อให้กับพริตตี้ที่จ้างมาเสิร์ฟ โอ้ยไม่ใช่ ลูกสาวเจ้าของร้านเอง ดูสิครับ น่ากินจริงๆ รอช้าอยู่ทำไม โจกกับพี่น้อง ใครที่อยากมาลองชิม ร้านตั้งอยู่ที่บ้านสว่าง ตำบลยาง อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ลงจากถนน สองสองหก เข้ามาในตัวหมู่บ้านไม่ถึง สองร้อย เมตร อยู่ทางซ้ายมือ แต่ระวังนะครับ โทรมาก่อนก็ดี เพราะคิวแน่นจริงๆ เบอร์โทรตามที่เห็นในคลิปเลยครับ
เดี๋ยวจะไปถามลูกค้าก่อนนะครับว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับอร่อย
อร่อยอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อย
อืมอร่อย
อร่อยไหมอร่อย อร่อย อร่อย อร่อยไหม
เมื่อถึงเวลาเช็คบิล
เก็บเงินด้วยครับ
ผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
มาตามรีวิวคลิปนี้คุณจะได้ปลาแดกตอนใหญ่เพิ่มหนึ่งตอน